ตัวอย่างหนึ่งนะครับของการปลูกแก้วมังกรครับอันนี้คือปลูกตามรั้ว หน้าบ้านนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เห็นนะฮะ ก็ ในการปลูกก็ จริงแล้วปลูกที่โคนนะครับ พอมันโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยรากเขาก็จะเกาะที่ลำต้นถ้าเป็นไปได้ก็ อยากจะให้ใช้เป็น ไม้นะครับไม้เป็นลำต้นที่จะให้เขาเกาะขึ้นไปถ้าเกิดว่าเป็นปูนเนี่ย ลักษณะของการเก็บความชื้นจะไม่ค่อยดีเท่ากับต้นไม้นะครับ เท่าที่เห็นนะฮะพอขึ้นมาปุ๊บนะครับจะมียางรถ นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เขาเกิดการ แตกหน่อขึ้นมานะครับที่เห็นและที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็จะเลื้อยขึ้นไปบนต้นกระถินนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับแตกกิ่งแตกสาขาขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเป็น Amazing นิดนึงแล้วกันนะฮะ แล้วพอช่วงหน้าฝนนะครับก็ต้องบอกว่าผลผลิตก็ได้ไม่น้อยนะครับก็ถือว่าเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีก พืชชนิดหนึ่งที่จะ ทำให้เราไม่ได้สูญเสียพื้นที่แล้วก็เป็นรั้ว แล้วก็เป็นอาหารได้ด้วย ดูตรงนี้นะฮะ คือถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยเขาก็จะ มีรากเกาะตามลำต้นไม้คล้ายๆกับกาฝากนะครับขึ้นมา ให้ท่านได้เห็นนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้ก็จะลูกดกนะครับช่วงนี้ยังไม่ใช่ หน้าของที่เขาจะออกลูกนะครับก็เลย ยังไม่มีลูกให้เห็นนะครับ นี่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ ขึ้นบนต้นไม้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมี ต้นไม้ที่ตายแล้วก็ปลูกได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ เราใช้ปลูกแก้วมังกรนะครับ ปลูกง่ายๆครับปลูกไม่ยากเพราะว่าเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรนะครับไม่ค่อยต้องการน้ำมากเท่าไหร่นะครับ แก้วมังกรกันนะครับอันนี้คือการปลูกแบบบ้านๆนะครับ ปลูกตามรั้วแล้วมันก็ขึ้นนะครับแต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือ ลองดูนะครับ <laughs> บนเสาไฟครับพี่น้อง <laughs> ก็จะกินกันยังไงนะก็ลองดูนะฮะ ตอนที่มีลูกนี่คือต้องใช้ไม้สอยกันเลยทีเดียวนะครับ คือมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับเจ้าของก็ไม่ได้ทัดอะไรมันนะครับ โคตรหานะใช่ไหมฮะ สูงขนาดนี้จะกินกันยังไงนะฮะแต่ก็ได้กินนะฮะ